ครับสำหรับประเด็นที่เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนแล้วก็ดราม่ากันอยู่ณปัจจุบันไม่ใช่ดราม่าหรอกจริงๆมันมีส่วนน้อยนี่อุ๋งอิ๋งแพงนี่แหละเข้าใจว่าอีหล่ะนี่
ครับ ว่าไง
<laughs>
พี่หลาบ่สบายใจนำเด้
เอออีหลี
ถ้าทำแบบนี้พูดแบบนี้เอามาว่าให้พอเพิ่นจังซี่เพิ่นก็บ่สบายใจ
เอาจริงๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเห็นคอมเมนต์แล้วนะครับทุกคนแล้วก็เขาก็พยายามมาปลอบประโลมบอสโจแหละว่าอย่าไปคิดเยอะแล้วก็ไม่ต้องเข้าไปดูคอมเมนต์หรอกอะไรอย่างเงี้ยกลัวพ่อเครียดคร
ฮักกันคัรับรักกันครับ
บ
เพื่อน รักกันรักกัน
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นก็สวัสดี FC สาวน้อยแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันนะครับ <laughs> แน่นอนเอาจริงๆอ่ะมี FC ถามกันมาเยอะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้รางวัลดาวเมขลาแล้วทำไมถึงไม่ไปรับรางวัลพ่อโจติดอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้น้องจะสัมภาษณ์บอสโจสดๆเพื่อที่จะเป็นการชี้แจงบอกเล่าแล้วก็บอกข่าว FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะว่าทำไมติดธุระอะไรแล้วก็มีปัญหาอะไรทำไมถึงไม่ได้เดินทางไปรับรางวัลเอาจริงๆแล้วก็ไม่ต้องเป็นประเด็นดราม่าอะไรหรอกทุกคนเอาจริงๆแล้วเดี๋ยวไปฟังคำพูดบอสโจกันว่า บอสโจมีประเด็นอะไรยังไงเพื่อที่จะเอามาชี้แจงเพื่อให้เป็นการบอกเล่าบอกข่าว FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะว่าทำไมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงไม่ได้ไปรับรางวัลดาวเมขลาเดี๋ยวไปฟังบอสโจกันครับ นี่นะครับทุกคนเราอยู่กับบอสโจยมนินทร์แล้วในเรื่องชี้แจงของรางวัลดาวเมขลาเนาะว่าทำไมถึงไม่ได้ไปรับเอาโอเคมีติดงานอะไรยังไงอยากให้บอสโจเนี่ยพี่โจเนี่ยชี้แจงกับ FC แฟนคลับหน่อยบางคนอาจจะไม่เข้าใจ
ชี้แจงยังอีกชี้แจงอยู่บ่
FC บางคนอาจจะไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
การเป็นพ่ออุ้งยิงก็ที่ถือได้อยู่ตลอดอยู่แล้วนะเมื่อกี้บอกกับลูกอยู่
อ่า
เมื่อกี้บอกกับอีหลาอยู่อีหลาว่าพ่อสิไปเมืองเฮ็ดหยังพ่อสิไปเมืองเฮ็ดหยังพ่อบ่ได้เมืองพ่อเรียนไปถือพ่อเรียนไปพ่อซื่อ ก็บ่เข้าใจเด้
อืม
ว่าเขาเจ้าคิดจังไหนไม่ถึงว่าคนที่คิดลบๆเนาะ
อ่า
คนที่คิดลบๆโอ้โหไอ้นี้มันเหลี่ยมพุ่นเด้มีวันโอ้โห
โอ้โห
คิดได้ไงวะ
เออ
คิดได้ยังไงคิดกับพ่อโจแบบนี้ได้ไงอ่ะ โอ้โห
เอาแล้วจริงๆก็คือเรามีธุระปะปังหรือว่าติดงานหรือว่ารับงานอะไรไว้ก่อนอยากให้ชี้แจงหน่อยครับ
คือ จะพูดให้ฟังตรงๆเนาะ
อืม
คือผมนี่ผ่านร้อนผ่านหนาวมา ค่อนชีวิตคนแล้วเนี่ย
อืม
ครับแล้วในส่วนนี้นี่ก็คือบ่แม่นหยังดอกพี่น้องเนาะในส่วนนี้คือรางวัล นี้
อืม
เพิ่งประกาศเมื่อวานเหรอ
อืม
เพิ่งประกาศว่าได้รับเมื่อวาน
แมนประกาศลงเพจว่าได้รับเมื่อวาน
แล้วศิลปินคิวศิลปินล่ะ
อ่า
เอาแล้วก็มันหลายรางวัลนะ
อ่า
หลายรางวัลที่อย่างเราไปมาอย่างผมเนี่ยไปรับมาหลายรางวัลแล้วศิลปินเบอร์ดังๆเบอร์ใหญ่ๆ
อืม
เขาไม่ได้ไปหลายรางวัลเขาก็ไม่ได้รับหลายรางวัลอยู่ดีล่ะ
อืม
แต่ว่าได้รับแล้วแต่ว่ามือนั้นไม่สามารถเดินเพราะว่าเขาก็ติดงานไหมอันนี้เราก็ติดงานเนี่ย
อืม
จะให้ทำยังไงการได้รางวัลมันเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่เราชื่นชอบเราชื่นชมเป็นสิ่งที่ดีมากแต่ว่าไม่ได้ไป
อ่า อ่า อืม
ถามหน่อยเวลาตรงกันกับเวลานี้เห็นไหมพวกเรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
อืม
แล้วพรุ่งนี้เราแพลนไว้2ที่
อ่า
เรามีอยู่แล้ว2ที่
มันชนกันพอดี
แต่เวลาชนกัน
อ่า
ความผิดพอโจติปะเนี่ย
อืม
แล้วเขาแพลนไว้ตั้งแต่ตอนไหนแล้ว
อืม
แล้วรางวัลเพิ่งประกาศเมื่อวาน
อืม
บ่นี่พอกำลังบอกสู้ไปฟังอยู่นี่
<laughs> เออเออเออ นั่นแหละ
วันนี้ก็เลยเอาอีหยัง
อืม
พ่อโจอย่าไปซ่าเด้อพ่อนะพ่ออย่าไปอ่านเด้อพ่ออย่าไปอ่าน
เออ เป็นห่วงเป็นห่วงเออเออเออ
นั่นแล้วก็เลยบอกยังการเป็นพ่อคนดังมันก็เป็นซี่แหละ
เออ เออ
วิธีของเป็นพ่อคนดังนะ ไม่เป็นไร
โอเค
เรา เฮาหามความคิดกันบ่ได้
อืม
หามความคิดกันบ่ได้หรือผู้เจ้าคิดยังกับข่อยคนที่คิดลบๆข่อยอยากฮู้นี่ไหม
<laughs>
อยากฮู้ว่าสมองคิดลบๆไหมถึงคิดลบๆกับข่อยเนี่ย
เออเออ
คิดเพื่ออะไรเนี่ยไม่คิดอีหยัง
เออ
อันนี้สำหรับคนที่คิดลบเนี่ยมันมีส่วนหน่อยครับ
ส่วนหน่อยส่วนหน่อย
แล้วไปปั่นกันแล้วไปคอมเมนต์กันแล้วไปอยู่ในกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เพื่ออีหยังบ่เนี่ยเอาถามไหม
อืมอืมอืม
เพื่ออีหยัง
ดีดี
ถ้าอย่างนั้นเป็น
นั่นแหละ
FC อีหลาแท้อยู่ที่ข่อยถามเนี่ยเอาเป็น
เออ
FC ลูกแท้อยู่ที่ถ้าเป็นแบบนั้นหรือต้องการมาปั่นป่วน
เออ
เอาบ่เข้าใจคือกัน หรือคิดว่าเฮาสิไปสกัดลูกจังซี่บ่
เอ้ยบอแล้ว
นึกว่าเบิดแล้วไม่สมคิดจังซี่ไหม
เออ
โอ้
<laughs> อ่ะโอเค
พูด
นี่แหละครับ FC ทุกคนได้ยินกันแล้วใช่ไหมครับว่าบอสโจเนี่ยติดธุระอะไรยังไงเอาจริงๆแล้วก็มาสอบถามสัมภาษณ์กันเนาะเอาจริงๆแล้วก็คือ
ครับ
ความจริงเนี่ยบอสโจเนี่ยมีโอกาสโปรโมทหนังคายอ้อมาเป็นเดือนๆแล้วทุกคนเอาจริงๆช่วงนี้มันก็เป็นช่วงปิดท้ายปลายฤดูกาลสำหรับการที่จะได้
แล้วพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยนี่รถโชว์วันสุดท้ายด้วย
ใช่ นะเห็นไหม
เวลาตรงกันด้วยเวลาตรงกัน
อ่า เนี่ยแหละมันเป็นช่วงปิดท้ายปลายฤดูกาลที่จะต้องเร่งโปรโมทหนังคายอ้อซึ่งแผนที่บอสโจวางไว้เมื่อวันพรุ่งนี้ที่วันที่3สิงหาคมที่พ่อแม่ FC ถามมาเนาะ
บ่มีผู้ใดเอารางวัลอีหลาดอกอีหลาเพิ่นได้อย่างแต่ว่าเพิ่นอาจจะส่งไปบ้าน
อ่าใช่ใช่
ถามว่าเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมาหาข่อยเด้ เพิ่นก็บ่ได้ติดต่อไปหาอีหลาเด้
อีเลียบ่ น่ะเห็นไหม เห็นไหม เขาไม่ได้ติดต่อไป
แล้วไม่ได้ติดต่อด้วยถึงติดต่อแต่เราก็ติดงานอยู่แล้วไม่สามารถไปรับได้
อ่า เอาจริงๆรางวัลเนี้ย
ก็แค่นั้นให้เฮ็ดจังไดบ่ได้ให้ข่อยเฮ็ดจังได เอาให้ข่อยเฮ็ดจังไดเนี่ย
เออเอาจริงๆรางวัลเนี้ยมันเพิ่งประกาศมาเมื่อวานแล้ว
โอ
ทาง้ผู้บริหารทางศิลปินก็เพิ่งรู้ว่าจะได้รับรางวัลเมื่อวานนี้ทุกคนแต่ว่าบอสโจ plan งานมาแล้วก็คือเป็นงานของลูกทุ่งรักไทยเนาะก็คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอันเนี้ยไปแน่นอนแล้วก็วันแล้วก็ช่วงค่ำมันเป็นช่วงที่ตรงกับการที่จะได้รับรางวัลพอดีเอาจริงๆแล้วก็ plan งานว่าจะไปโปรโมทหนังคายอ้อกันที่อะไรนะเซ็นทรัลเวสเกต เซ็นทรัลเวสเกตทุกคนแล้วมันก็เลยเวลาตรงนี่ก็คือได้มีคำชี้แจงจากผู้บริหารออกมาแล้วนะครับ FC คนไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยทำไมบอสโจสกัดดาวรุ่งลูกสาวหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรอย่าไปคิดอย่างนั้นทุกคนเพราะว่าช่วงเนี้ยเอาเนี่ย FC แฟนคลับพวกเราสาวน้อยเพชรแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงเนี่ยต้องช่วยกันโปรโมทหนังคายอ้อก่อนทุกคนรางวัลสุดท้ายเขาก็ส่งไปให้บ้านอยู่แล้ว
ได้คือเก่าไม่มีผู้ใดแย่งไม่มีผู้ใดแย่งไม่มีใครแย่งครับอีหลาได้คือเก่า
เออ ใช่
ครับมีอย่าบ่อย่างจัก3รางวัลบ่ซั่นมาติล่ะ
ก็ เออ อีหลีก็คือรางวัลที่ได้เนี่ยเขาประกาศยังไงอุ๋งอิ๋งเพชรแพงก็ได้รางวัลนี้อยู่แล้วทุกคนก็เอาไปเนี่ยโล่หรือว่าถ้วยรางวัลเนี่ยเอาไปตั้งไว้บ้านอุ๋งอิ๋งเพชรแพงอยู่แล้ว
มันอย่างนั้นมันอย่างนี้มันเหลี่ยมจัดไอ้นี่มันโอ้โห แต่เห็นอยู่แต่ว่าไม่อยากไปโต้ตอบเขา
ผู้ใดด่าเล่าผู้ใดด่าเล่ามาขอโทษแล้วเด้อถ้าเป็น FC อีหลี
ไม่ผมคิดว่าถ้า FC จริงๆไม่คิดแบบนี้หรอก
อีหลีอีหลี ตามนั้นครับทุกคนจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรหรอกเอาจริงๆแหละเราเห็นอุ๋งอิ๋งเพชรแพงได้รางวัลเนี่ยก็ถือว่าดีใจแล้วก็แสดงความยินดีกับน้องเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะรางวัล
ไปซื้อบัตรใครออกเมืองกันดีกว่า
เอาไปซื้อบัตรใครออกมาเหมือนกัน
แมน
มาสนับสนุนกันเนี่ยให้มันได้80 ล้านนะบอสโจจะทำภาค2เนี่ยเอาจริงๆเราจะได้รู้ว่าผู้กำกับมีประสบการณ์
แมน แต่ก่อนภาคสองแต่ก่อนภาคสองมีหนังอีหลาก่อนตามคำมั่นสัญญา
นี่ชี้แจงตามคำมั่นสัญญานี่ FC ฟังอยู่คลิปนี้นะครับตามคำมั่นสัญญาแล้วว่าทำไมบอสโจไม่ทำหนังอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนี่หลังจากมีภาค 2นี่
เขาก็ยังบอกแต่ได้ ก็บอกแต่ได้ตัวได้สู้ฟังกันดิ
นะเห็นไหม
แต่หนังคายอ้อจบอันนี้
หนังไคออจบหนังอุ๋งอิ๋งเพชรแพงแล้วถ้าเกิดว่าได้80 ล้านหรือ100 ล้านเนี่ยภาค2จะต้องมาแต่อาจจะต้องรอสักนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะติดคิวในส่วนของ
อันนั้นภาคสอง
การแสดง สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยเนาะ
บอกคือนักข่าวเถอะ
มันก็ <laughs> นักข่าว
เว้าดีเว้าม่วนนวลหูเว้ย
<laughs> โอ้ ยเนาะ
สมกับเพิ่นเป็นนักข่าวอีหลีเนาะ
อีหลีอีหลี
ข่อยปลื้มเล่าได้เล่าดีดีเล่าทักษะในการเว้าสมกับเป็นนักข่าวไทยPBS
<laughs>
ส
เป็น
ม
นักข่าวที่เป็น FC แฟนคลับที่เล่าข่าวได้นิดหน่อยนี
นี่บ่ดีน้อยเลย
่
บ่ดีน้อย
<laughs> นั่นแหละ
เล่ามักสไตล์เล่าคือ
แมนบอ
ไอ้มนตรีอุดมพงษ์คล้ายๆกันเลย
โอ้มัน พี่มนตรีอุดมพงษ์นี่
ใช่
FC นั่นเลย
นักข่าวไอทีวีเก่าแล้วก็
ตอนนี้เขาอยู่สามมิติเนาะตอนนี้เขาลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้วยนี่ติดตามเขา
ใช่แกเป็น จะเป็นนักรบแนวหน้าไหมนักข่าวนักข่าวยังก่อนนักข่าวลงสนามภาคสนาม
แมนนักข่าวภาคสนามเป็นนักข่าวภาคสนาม
พี่มนตรีอุดมพงษ์
ตอนนี้อยู่สามมิติแล้วเขาก็มีคนติดตามเขาเยอะเพราะว่าเขาเล่าข่าวฉะฉาน
ฝากความคิดถึงแกด้วยแกเคยไปบ้านไปสัมภาษณ์ผมกับพ่อแต่ก่อนนี้สมัยเป็นไอทีวี
สุดยอด
นะครับเอาบ่มีอย่างไรพี่น้องครับสบายๆเด้อ
อีเลย สบายสบาย
นะครับสบายสิ่งที่พูดกันสิ่งที่ยังกะบ่มีอย่างไรพี่น้องแต่ว่าคือสำคัญก็คือ
อย่า
เฮาเป้าหมายเดียวกันนั่นแหละเป้าหมายเดียวกันก็คือ
ผลักดันอุ้มชูช่วยยู้กันไป
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
FC สาวน้อย FC อุ๋งอิง
ซึ่งในลบๆก็อย่าไปคิดกัน นะครับเฮาพลังบวกไหมเติมพลังบวกให้กันไหมข่อยว่ามันเบิดแล้วนี่อีหลีนึกว่ามันหมดไปแล้วนะไอ้คนที่คิด
มันก็จะมีแบบ คือนั่นแหละ
ลบ
วิเคราะห์ FC พวกเนี้ยคือเป็น FC จริงๆแหละแต่แอบน้อยใจเพราะว่าเราก็คาดหวังมีความตั้งความหวังว่าจะต้องได้ไปรับไหมแต่ว่าก็คือชี้แจงแล้วว่ามันงานมันชนกัน
ไม่ถ้าคนเข้าใจคือส่วนมากคือเข้าใจมันเหมือนกันในบางครั้งมันเป็นการใส่ร้ายป้ายสีหรือตั้งหัวข้อมาให้สร้างข่อยอ่ะเข้าใจว่า
อันนี้ก็อีหลีอีกละ มันมีหลายอย่างจริงหลายๆคนถ้าเกิดว่าเป็น FC จริงๆให้กำลังใจกันดีกว่าทุกคนนี่แหละครับเสาร์อาทิตย์นี้วันนี้วันเสาร์แล้วเนาะวันพรุ่งนี้อีก1วันทุกคน
แบบไม่ดูตาม้าตาเรือที่แบบสีด่าข่อยอย่างเดียวเนี่ย
เราระบายเราเลย
อันนี้สำหรับคนนะครับคนที่จะด่าผมอย่างเดียวนะคนที่อยากคิดลบๆกับผมอย่างเดียวเนี่ย ทำไมเขาจึงต้องคิดอย่างซี่วะ
อีหลี
แต่คนดีนี่พ่อแม่พี่น้อง เขาโอเคอยู่แล้ว
โอเคเขา
แล้วแฟนๆคนที่เข้าใจ
ส่วนใหญ่เลย 99% เข้าใจ
แม่นครับ
สุดท้ายแล้วอุ๋งอิ๋งไม่ได้ก็ได้รับรางวัลอยู่แล้ว รางวัลส่งไปถึงบ้านแน่นอนครับทุกคนกับสำหรับรางวัลดาวเมขลา
บางครั้งคือเดี๋ยวอีหลาบ่สำบายใจนำเด้
มีในใจเป็นหมื่นล้านคำ เอออีหลี
ถ้าทำแบบนี้พูดแบบนี้ เอามาว่าให้พ่อเพิ่นจั่งซี้เพิ่นก็บ่สำบายใจคือกันเด้
เอาจริงๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเห็นคอมเมนต์แล้วนะครับทุกคนแล้วก็เขาก็พยายามมาปลอบประโลมบอสโจแหละว่าอย่าไปคิดเยอะ แล้วก็ไม่ต้องเข้าไปดูคอมเมนต์หรอกอะไรเงี้ยกลัวพ่อเครียด
นั่นแล้ว
เออ
นั่นแล้วว่าจั่งซั้นล่ะลูกเลยบ่สำบายใจนำเด้มัน
อืม
บางครั้งคือมัน ทั้งที่พ่อกับลูกไม่ได้มี แนวสิ่งที่ลบๆอยู่แล้วนะ
อีหลี อีหลี
ครับ
ตามนั้นนะโอเค
เราสร้างสรรค์ผลงานมากกว่า
เออ
อยากให้แฟนๆได้มีความสุขนำกันนะทุกโปรเจกต์แหละ
แมน แมน
ทุกอย่าง
เข้าใจตรงกันนะครับสำหรับประเด็นที่เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนแล้วก็ดราม่ากันอยู่ณปัจจุบันไม่ใช่ดราม่าหรอกจริงๆมันมีส่วนน้อยนี่อุ๋งอิ๋งไม่แพงนี่แหละเข้าใจว่าอีละนี่
ครับ ว่าไง
<laughs> ตามนั้นโอเค
เพื่อนน่ะ
ไม่มีอะไรมากสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนญชัยไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็บอสโจโยวนินทร์แล้วก็วงการหมอลำก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้
เข้าใจว่าไอ้พวก เพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะ สะเด็นพอถือแล้ว นี่ละการเป็นฟองคนดังก็ดีแหละ
มาเล่าให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันนะคร
ครับขอบคุณมากนะครับฮักกันฮักกันคัรับรักกันครับ
บ
เพื่อน
<laughs>
รักกันรักกัน
สวัสดี
ครับ